โต๋ ไบรท์ ย้อนวันวาน ยี่สิบ ปีที่รู้จักกัน สำหรับผู้ประกาศข่าวสาวไบรท์กับนักร้องหนุ่มโต๋ศักดิ์สิทธิ์ ที่ทั้งสองเป็นคู่รักที่น่ารักและตกลงแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และทั้งสองนั้นก็มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้บรรดาแฟนคลับได้ชื่นชมกันอยู่บ่อยๆนั้น โดยล่าสุดไบรท์ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นคลิปสมัยที่เป็นพิธีกรทีวีครั้งแรก โดยต้องสัมภาษณ์แขกรับเชิญ คนแรกก็คือหนุ่มโต ไบรท์ได้เขียนว่า ไอ ที วี คือจุดเริ่มต้น ห้าห้าห้า ทำพิธีกรครั้งแรกในชีวิต กับแขกรับเชิญคนแรกรายการครึ่งชั่วโมง ถ่ายทำกันเจ็ดวัน ยี่สิบ ปีแล้ว ย้อนกลับมาดูอีกทีเขินมาก หลังจากที่ไบรท์ได้โพสต์ออกไปนั้น เหล่าบรรดาเพื่อนๆและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์และแซว คู่รักพรหมลิขิต น่ารักเหมาะสมกันมาก